สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศี มีนนะคะมีนโอเคธาตุน้ำนะคะเหลือธาตุสุดท้ายนะคะมีนกรกฎพิจิกขอเริ่มต้นที่ราศีมีนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ ก็วันนี้เราอยู่กับคลิปดูดวงของเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะประจำ เอ่อเดือนกุมภาพันธ์นะคะ โอเคขอดูเรื่องราวทั่วไปสิบใบนะคะพื้นเจ้าชะตาราศีมีนนะคะใบที่หนึ่ง ได้ไพ่ Ace of Swords นะคะหนึ่งดาบเนาะก็ จะมีความเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจบางเรื่องนะคะ ใบที่สองค่ะ อุปสรรคของชาวราศีมีนเดือนนี้คืออะไรเอ่ย Chariot นะคะการเดินทางไกลนะคะ ก็เป็นได้บางคนอาจจะแบบไม่ไม่ไม่อยากเดินทางแต่ว่ามีภาระหน้าที่ทางการงานทำให้ต้องต้องออกเดินทางอะไรเงี้ยนะคะใบที่สามสิ่งที่คาดหวัง ได้ไพ่เก้าเหรียญค่ะอยากจะมีเงินเยอะๆร่ำรวยนะคะอยากจะแบบมีเงินเยอะๆใช้ของดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบ material นะคะใบที่สี่ คู่ครองค่ะได้ไพ่เดอะซันค่ะคู่ครองดีมากๆเลยคอยส่งเสริมกันและกันนะคะเป็นแสงสว่างให้ กับชีวิตนะคะของชาวมีนนะคะใบที่ห้าเรื่องราวในอดีตชาวมีนได้ไพ่เก้าดาบในอดีตมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นแล้วมันเป็นปัญหาที่เกิดจากคนรอบตัวทั้งนั้นเลยนะคะไม่ใช่จากตัวเองนะคะใบที่หกในอนาคตค่ะจะเกิดอะไรขึ้นคะได้ไพ่ The Wheel of Fortune นะคะในอนาคตเนี่ยโชคชะตาจะนำพาบางอย่างมาให้คุณนะคะอาจจะเป็นคนเก่าๆหรือว่าเป็น เป็นเ, เรื่องราวที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะใบที่เจ็ดนะคะ บุคลิกภาพค่ะเดือนนี้ชาวมีนได้ไพ่สองไม้นะคะมีการรอคอยข่าวสารอะไรบางอย่างจากทางไกลต่างประเทศนะคะ ใบที่แปดคนรอบข้าง support อะไรชาวมีนบ้างนะคะ ได้ไพ่ King of Pentacles นะคะ support เรื่องของการเงินความมั่นคงในเรื่องของฐานะนะคะบางคนเป็นบ้านรถอสังหาริมทรัพย์นะคะใบที่เก้าค่ะสิ่งที่ชาวมีนซ่อนไว้ในใจนะคะได้ไพ่เก้าถ้วยนะคะอยากจะมีความภูมิใจในตัวเองมีผลงานที่ดีนะคะแล้วก็ มีความ happy ในเรื่องของความรักนะคะใบสุดท้ายนะคะไพ่ใบสรุปชาวมีนในเดือน กุมภาพันธ์นะคะเจ็ดเหรียญค่ะการเงินดีค่ะมีความมั่นคงแล้วก็สิ่งที่ลงทุนไว้ออกดอกออกผลแล้วนะคะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูการงานการเงินกันจ้า โอเคค่ะ เรามาดูการงานการเงินของเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ สำหรับวันที่เดือนเกิดดูได้จากช่อง description box หรือว่าปกคลิปได้เลยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ โอเคค่ะ ขอดูการงานการเงินของชาวราศีมีนนะคะ อดีตจนถึงปัจจุบัน ห้า ใบนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ ได้ไพ่หกไม้นะคะ การงานการเงินมีการประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานได้รับการยกย่องเชิดชูนะคะ ใบที่สองค่ะ ได้ไพ่สามถ้วยค่ะ อาจจะมีการร่วมหุ้นร่วมลงทุนอะไรบางอย่างกับเพื่อนๆนะคะ มีการเฉลิมฉลองความสำเร็จในเรื่องของการงานได้นะคะ ใบที่สามค่ะ ได้ไพ่ไฮโรแฟนค่ะ ตัวคุณเองจะเริ่มเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตเข้าใจเพื่อนร่วมงานอะไรมากขึ้นนะคะ บางคนชอบทำบุญนะคะ ใบที่สี่ค่ะ ทำบุญแบบบริจาคนะคะ ใบที่สี่ได้ไพ่ Page of Cups นะคะ มีความคิดสร้างสรรค์มีโปรเจกต์ใหม่ๆในหัวนะคะ ใบที่ห้าได้ไพ่ สองถ้วยค่ะ การเงินได้รับการ support จากคนรักนะคะ ขอมาดูเรื่องราวในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับชาวมีน ใบที่หนึ่งได้ไพ่ Ace of Cups นะคะ จะมีการเริ่มต้นโปรเจกต์เริ่มต้นงานใหม่ที่มันมาจากความชอบของตัวคุณเองนะคะ อาจจะพัฒนางานอดิเรกให้เป็นรายได้ได้นะคะ ใบที่สองนะคะ ได้ไพ่ King of Swords นะคะ ราชาถือดาบ บางคนตั้งดาบตั้งกำแพงกับเพื่อนร่วมงานหรือว่า ใครก็ตามที่จะเข้ามาขอยืมเงินนะคะ ใบที่สามนะคะ ได้ไพ่เจ็ดดาบค่ะ มีการแอบขโมยแอบทำอะไรบางอย่างแบบหลบๆซ่อนๆนะคะ ใบที่สี่ ได้ไพ่ Page of Pentacles ค่ะ การเงินตัวคุณเองยังดูเป็นเด็กอยู่ อยากจะมีเงินมากกว่านี้ อยากจะรวยกว่านี้นะคะ ใบที่ห้าได้ไพ่ The Fool ค่ะ อาจจะมีการคิด สร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ เริ่มต้นเรื่องราวใหม่ๆ แล้วตัวคุณเองเนี่ย เป็นเด็กคนนี้คือพร้อมที่จะเดินไปต่อสู้กับอุปสรรคขวากหนามเนี่ยแบบไม่กลัวนะคะ ประมาณนี้สำหรับชาวมีนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์กันค่ะ ขอดูความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ ห้าใบให้กับเรื่องราวในอดีตจนถึงปัจจุบันและ ห้าใบให้กับเรื่องราวในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อดีตจนถึงปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างคะชาวมีน สี่ไม้นะคะ มีการเฉลิมฉลองบางคนแต่งงานแล้วนะคะ ใบที่สอง Judgment คนนี้เป็นคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้นะคะ คู่เวรคู่กรรมแต่ชาติปางก่อนนะคะได้นะคะ ใบที่สามค่ะได้ไพ่ห้าเหรียญค่ะ เอ่อ เหมือนกับว่าเนี้ย จะมีการตามตื้อกันนะคะ กว่าจะได้แต่งงานนะคะ ก็คือมีการจีบอยู่พักหนึ่งนะคะ ใบที่สี่ค่ะ ได้ไพ่สี่เหรียญนะคะ เขาคนนี้ค่อนข้างหวงตัวคุณมากเลยนะคะ ใบที่ห้าได้ไพ่ สองถ้วยค่ะ เป็นคู่ครองกันแล้ว เป็นคู่รัก เป็นคู่เนื้อคู่กันนะคะ เออ ทีนี้มาดูในอนาคตค่ะ เดือนกุมภาพันธ์จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ Queen of Swords มีใครบางคนถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเริ่มตั้งดาบตั้งกำแพงกับความสัมพันธ์หรือเปล่า หรือมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ใบที่สอง แปดถ้วย อยากจะพัก อยากจะพอ อยากจะ เดินออกมานะคะ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นก่อน มันเหมือนจะแฮปปี้นี่ <laughs> ใบที่สาม High Priestess มีการแอบทำอะไรบางอย่างแบบลับๆค่ะ สำหรับบางคนนะคะ แล้วก็มันทำให้ตัวคุณอยากเดินออกมา อยากจะห่างกันสักพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดท เดี๋ยว ข้างบนยังแฮปปี้อยู่เลย ทำไมเดือนกุมภาพันธ์ดูไม่โอเค <coughs> บางคนอยากจบนะคะ อยากจบความสัมพันธ์อยากพอแล้วนะคะ แต่ว่า แต่ว่า ตัวเขาเองคือเหมือน อยากจะเดินออกมาทั้งทั้งที่รัก ซึ่งเหมือนกับว่าตัวคุณน่ะจะไปรู้ความลับอะไรบางอย่าง เขาแอบทำอะไรบางอย่างลับหลังคุณ แล้วมันทำให้คุณอยากออกมา แต่สุดท้ายก็น่าจะออกมาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขายังเป็น King of Cup อยู่ ยังเป็นหัวหน้า ยังเป็นผู้นำครอบครัว ยังเป็นคนที่อบอุ่นสำหรับตัวคุณได้อยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวมีนละกัน คือหน้าไพ่งงมากๆนะคะสำหรับชาวมีน เดี๋ยวเราไปดูไพ่แนะนำกันจ้า เรามาดูไพ่แสงสุขนะคะ เป็นไพ่แนะนำสำหรับชาวราศีมีนนะคะ สามใบค่ะ ใบนี้นะคะ ระมัดระวังหัวร้อนนะคะ <laughs> พ่นไฟออกมาเลยนะคะ เอ่อ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีนะคะ ใบที่สอง ใบนี้ค่ะ จะมีการชำระล้างเรื่องราวความรักที่เจ็บปวดทิ่มแทงนะคะ จะมีการล้างมันออกไปนะคะ บางคนโดนหักหลังในเรื่องของความรักนะคะ ใบต่อมาค่ะ มีเรื่องด่วนบางอย่างทำให้คุณต้องจอดรถรับโทรศัพท์เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้านะคะ อยากจะบอกอะไรชาวราศี มีนนะคะ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรชาวราศีมีนสามใบนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ If you believe นะคะ ถ้าคุณมีความเชื่อ ใบที่สอง Peaceful resolution นะคะ ให้แก้ไขปัญหาด้วยความสันตินะคะ อย่างที่บอกระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะ ใบที่สาม Remain positive นะคะ ให้รักษาพลังงานบวกของตัวเองไว้นะคะ ประมาณนี้สำหรับชาวมีน รักตัวเองเยอะๆ เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ เคารพการตัดสินใจของทุกๆคนเสมอนะคะ แล้วก็วันนี้ไว้เท่านี้ค่ะ